มาที่ข้อต่อไป ข้อนี้จะเป็นการเคลื่อนที่เป็นโค้ง อันนี้เอาง่ายๆมาก่อนก็คือเป็นวงกลม เริ่มจากโจทย์ก่อนละกัน โจทย์บอกว่าไอ้บอลกลมๆเนี่ยมีมวล หกสิบห้า กรัม m เท่ากับ หกสิบห้า แล้วก็มันวิ่งตามภาพนี้เลย โดยที่ที่จุด A เนี่ย ก็คือเขาให้เป็น วี เอ เนาะ เท่ากับ สี่จุดหนึ่ง แล้วก็วิ่งเข้าโค้งตามภาพไปถึงจุด B เขาให้หา R ซึ่งเป็นแรงปฏิกิริยาระหว่างบอลกับตัวทางนี้ในเทอมของเซตาก็คืออยู่ในรูปเป็นฟังก์ชันในรูปของเซตานั่นเอง แล้วก็การเคลื่อนที่นี้ไม่มีแรงเสียดทาน เริ่มที่เขียน free body diagram ก่อนละกัน อ่า เขียนตรงนี้ อันนี้เป็นการเคลื่อนที่เป็น vertical plane ก็หมายความว่ามันจะมันอยู่ในแนวตั้ง หมายความว่ามันจะมี เอ็ม จี อยู่ตรงนี้ แล้วก็ R ก็คือแรงปฏิกิริยาก็ขึ้นไปตั้งฉากกับผิวสัมผัส อันนี้ก็คือ R อันนี้แตกแรงหน่อยละกัน แตกแรง เอ็ม จี เราจะให้มันอยู่แนวแกน เอ็น ที นะ อันนี้เป็น เอ็ม จี เอ่อ ตัวนี้ก่อน อันนี้มุมเซตาเหมือนกัน อันนี้เป็น เอ็ม จี cos theta แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ็ม จี sin theta อ่ะ เรียบร้อย เริ่มที่เอ่อแกน เอาแกน n ก่อนละกัน อันนี้เนาะ อันนี้คือแกน n นะ เดี๋ยวจะวาดแกนให้ดู อันนี้คือแกน อันนี้แกน n อันนี้แกน t เริ่มที่แกน n ก่อน ซิกมา fn เท่ากับ m a n ที่แกน n มีแรงก็คือ r แล้วก็ลบกับ mg cos theta เท่ากับ m แล้วก็ an an แทนเป็น v กำลังสองส่วนโล แล้วก็เขาให้หา r เนาะ ก็จัดรูปเอา r ไว้ซ้ายแล้วก็ที่เหลือไว้ฝั่งหนึ่ง จะได้เป็น m v กำลังสองส่วนโล โลก็คือค่า r นั่นเอง ก็เป็น ศูนย์จุดสามสอง แล้วก็บวกกับ mg ติดไว้ก่อนแล้วกัน ก็ cos theta อ่ะ คราวนี้เหลือตัวที่เราต้องหาก็คือค่า v ที่เรายังไม่รู้ค่า v ก็ไปต่อกันที่แกน t ก็ ซิกมา ft เท่ากับ mat ที่แกน t มีแรงแค่ตัวเดียวก็คือ mg sin theta เท่ากับ mat เราจะให้เป็นค่าติดลบเพราะว่า mg sin theta เนี่ยมันมีทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่เนาะเราก็จะให้มันมีค่าเป็นติดลบ ดังนั้น at มันก็จะได้เป็นลบ g sin theta คราวนี้สิ่งที่เรามีเนี่ยเรามี at แล้วเราเนี่ยต้องการหา v สูตรการเคลื่อนที่ที่มี a กับ v มันที่จะใช้ก็ควรจะเป็น ads เท่ากับ vdv เพราะว่าโจทย์นี้ไม่มีพูดถึงเรื่องเวลาเนาะ ตัวแปรอีกตัวที่เราจะพิจารณาก็คือเป็นระยะทางก็คือค่า s นั่นเอง อ่ะคราวนี้แทนค่าลงไป a ก็คือลบ g sin theta แล้วก็ ds ก็ vdv คราวนี้เซตาเนี่ยมันแปรผันตาม s เนาะเราต้องหาความสัมพันธ์ของมัน ถ้าจำสูตรต่อมาไปได้มันจะมีสูตรที่ว่า s เนี่ยเท่ากับ r เซตา แล้วเราก็ diff s เทียบเซตา มันก็ได้เป็น r ดังนั้น ds ก็จะได้เท่ากับ r d เซตา ก็เอากลับเข้าไปแทน จะได้เป็นลบ g sin เซตา r แล้วก็ d เซตา เท่ากับ v dv แล้วก็ integrate ได้ละ เรา integrate ตั้งแต่จุด A เนาะไปถึงจุดใดๆบนทางโค้งนี้ ก็ตั้งแต่เซตาเป็นศูนย์ไปถึงเซตาใดๆ แล้วก็ตั้งแต่ v เป็น สี่จุดหนึ่ง ไปถึง v ใดๆ จากนั้นก็ integrate เลย integrate sin ได้ลบ cos ก็จะกลายเป็น cos เซตา ก็ gr เป็นค่าคงที่อยู่ข้างหน้า แทนค่าแต่ศูนย์ถึงเซตาฝั่งขวาได้เป็น v กำลังสองส่วนสองแทนค่าตั้งแต่ สี่จุดหนึ่ง ถึง v ฝั่งซ้ายแทนค่าจะได้เป็น gr cos เซตา แล้วก็ลบกับ gr ฝั่งขวาได้เป็น เอ่อ v กำลังสอง ส่วนสอง แล้วก็ ลบกับ สี่จุดหนึ่ง กำลังสองส่วนสอง อ่ะจัดรูป ได้เป็นตรงนี้เป็นสอง gr cos เซตาลบหนึ่ง แล้วก็ บวก สี่จุดหนึ่ง กำลังสองเท่ากับ v กำลังสอง อ่ะคราวนี้ก็คิดเลข ตัวซ้ายเนาะ อ่ะตัวแรกตัวนี้ได้ หกจุดสองเจ็ดแปดสี่ ค่า G นี่ เก้าจุดแปดหนึ่ง นะ แล้วก็ค่า R คือตัวนี้ ศูนย์จุดสามสอง อ่า แล้วก็ cos เซตาลบบวก สิบหกจุดแปดหนึ่ง เท่ากับ v กำลังสอง แล้วก็จะเอา v กำลังสองตัวนี้ เอากลับเข้าไปแทนในสมการนู่น เราก็จะได้ค่า r ออกมา ไปตรงนี้ r มันก็จะเท่ากับ m m คือ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า ก็ส่วน ศูนย์จุดสามสอง คูณกับ v กำลังสองก็คือตัวนี้ หกจุดสองเจ็ดแปดสี่ cos เซตาลบ เอ่อ เซตาลบหนึ่ง บวก สิบหกจุดแปดหนึ่ง แล้วก็บวก mg cos เซตา mg m ก็คือ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดศูนย์หกห้า g คือ เก้าจุดแปด เก้าจุดแปดหนึ่ง แล้วก็ cos เซตาที่ไม่พอ เริ่มเละละ <laughs> เลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กดทีละตัว หนึ่งจุดสองเจ็ดห้าสาม cos เซตาลบ หนึ่งจุดสองเจ็ดสาม บวก สิบหกจุดแปดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหกสามเจ็ดหกห้า cos เซตา R ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ปัดเลยแล้วกัน เอ่อ หนึ่งจุดเก้าหนึ่งสาม cos เซตาบวกกับ อันนี้ได้ สองจุดหนึ่งสี่ โอเค อันนี้คือคำตอบชุดแรก เป็นแรงปฏิกิริยาของบอลกับผนังที่สัมพันธ์กับตัวเซตาได้เป็นตัวนี้ เสร็จเป็นตัวแรก ต่อไปหา วี บี อืม หา วี บี ต่อ จริงๆเราก็ทำต่อจากตรงนี้ได้เลย ต่อจากไม่ใช่ตรงนี้ ต่อจากตรงนี้สิ ตรงนี้ นี่เลย ต่อจากบรรทัดนี้ จะได้เป็น จี อาร์ cos เซตา แล้วก็จะแทนค่าตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงพาย ใช่ไหม เพราะว่าเริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงพายตรงนี้ ก็อีกฝั่งก็เป็น v กำลังสองส่วนสอง แทนค่าตั้งแต่ สี่จุดหนึ่ง ก็คือ v ศูนย์ V A ไม่ใช่ v ศูนย์ ไปจนถึง V B ฝั่งซ้ายจะได้เป็นลบ จี อาร์ แล้วก็ลบกับ จี อาร์ อีกทีหนึ่ง เท่ากับ v กำลังสองส่วนสองเป็น V B แล้ว แล้วก็ สี่จุดหนึ่ง กำลังสองส่วนสอง อันนี้ก็ได้เป็นลบ สี่ จี อาร์ บวก สี่จุดหนึ่ง กำลังสอง เท่ากับ v กำลังสอง V B กำลังสอง อ่ะ กดเครื่องคิดเลข G นี่แทนเป็น เก้าจุดแปดหนึ่ง เนาะ แล้วก็ R เป็น ศูนย์จุดสามสอง จะได้ V B เท่ากับ สองจุดศูนย์หก เมตรต่อวิ โอเค อ่ะ อันนี้เป็นวิธีแรกในการหาคำตอบ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีต่อไป ข้างหน้าหน่อย วิธีต่อไปเดี๋ยวเริ่ม เริ่มหา V B ก่อนแล้วกัน ตอนแรกเนี่ยเราใช้เรื่องแรงกับการเคลื่อนที่เชิงเส้นเนาะ ต่อไปเราจะใช้เรื่องงานพลังงาน เริ่ม E พลังงานตอนแรกบวก งานจากหนึ่งไปสอง เท่ากับพลังงานตอนสอง อ่ะ มาดูที่ตอนแรก ตอนแรกมวลลูกบอลเนี่ยมีความเร็ว แสดงว่ามีพลังงานจลน์ แล้วก็เราตั้งจุดอ้างอิงไว้ที่ตำแหน่ง A เลย แสดงว่าก็จะไม่มีพลังงานศักย์โน้มถ่วง ไม่มีสปริงก็จะไม่มี ศักย์สปริง ดังนั้น E หนึ่ง ตอนแรกก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนสอง M V A กำลังสอง งานจากหนึ่งไปสอง เนื่องจากว่าไม่มีแรงภายนอกเลย ไม่มีแรงภายนอกมากระทำ งานจากหนึ่งไปสองก็จะเป็นศูนย์ แล้วก็ต่อไปเป็น E สอง E สอง ก็คือที่จุด B ที่จุด B เนี่ยมีความเร็ว V B อยู่ แสดงว่ามีพลังงานจลน์ แล้วก็มันอยู่สูงจากจุด A เนี่ยห่างกัน สอง อาร์ ถูกไหม อันนี้ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็อันนี้ สามร้อยยี่สิบ ก็คือ สอง อาร์ ดังนั้นที่ E สอง ก็จะมีพลังงานจลน์ก็คือ หนึ่งส่วนสอง M V B กำลังสอง แล้วก็พลังงานศักย์เป็น M G แล้วก็ระยะ H ก็คือ สอง อาร์ อันนี้แล้วก็แทนค่าลงไป หนึ่งส่วนสอง ศูนย์ จุดศูนย์หกห้า แล้วก็ V ก็คือ สี่จุดหนึ่ง กำลังสอง หนึ่งส่วนสอง M ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หกห้า V ก็คืออันนี้หา ก็ M ศูนย์จุดศูนย์หกห้า G คือ เก้าจุดแปดหนึ่ง สอง R คือ ศูนย์จุดหกสี่ ที่ไม่พอแล้ว อันนี้ตัดกันเนาะ M น่าจะต่างแต่วันประทัดที่แล้ว แต่ไม่เป็นไร อ่ะ ก็จะได้เป็น สี่จุดหนึ่งกำลังสองส่วนสองเท่ากับ อ่า หนึ่งส่วนสอง V B กำลังสอง แล้วก็บวกกับ ข้างหลัง อ่า ได้สองจุด เอ้ย ไม่ใช่ หกจุดสองเจ็ดแปดสี่ อ่ะ แล้วก็ย้ายไปลบฝั่งนู้น เอาสองขึ้นไปคูณ จะได้เป็น สี่จุดหนึ่งกำลังสอง ลบ สิบ สิบสองจุด ห้าห้าหกแปด เท่ากับ V B กำลังสอง อ่ะ คิดเลขมาเลยทีเดียว V B ก็ได้เป็น สองจุดศูนย์หก เมตรต่อวิ อืม เหมือนกับครั้งที่แล้วแสดงว่าถูก ต่อไปหา R จริงๆเรื่องงานพลังงานเนี่ยมันไม่เหมาะกับการเอามาใช้ในการ หาแรง มันเหมาะกับการใช้หาความเร็ว หาระยะทางมากกว่า ดังนั้นจะไม่โชว์วิธีการหา R ให้ละกัน แนะนำให้ทำวิธีเบสิกเนี่ยแหละ ก็คือ sigma F เท่ากับ เอ็ม เอ เนี่ย อันนี้วิธีเบสิกในการหาแรง จะง่ายที่สุด ข้อนี้ก็มีเท่านี้